สวัสดีจ้า สาวสกลคนบ้านๆมาอีกแล้วจ้า วันนี้สาวสกลพาพี่น้องมาทำกล้วยทับจ้ะ กล้วยนี้เป็นกล้วยที่ปลูกเองในบ้านของสาวสกลนะคะ กินไม่ทันค่ะ มันสุกเร็ว มันสุกงอมเร็วเกินไปก็เลยเอามาทำเมนูนี้ เราก็เริ่มจากนำกล้วยมาหั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำนะคะ สาวสกลจะใช้ประมาณลูกหนึ่งก็จะประมาณ สามถึงสี่ ชิ้นค่ะ แล้วแต่ขนาดของกล้วยเนาะ สาวสกลใช้หม้อทอดไร้น้ำมันหรือหม้ออบลมร้อนของเรานะคะ ใส่กล้วยลงไปเลย ในขณะที่ปริมาณพอเหมาะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเรียงไม่ให้กล้วยทับกันนะคะ เพื่อให้กล้วยเราสุกทั่วถึง สาวสกลจะอบด้วยความร้อนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที พอครบ สิบห้า นาทีแล้ว เราเอากล้วยเราออกมากลับด้านค่ะ เพราะว่ามันจะสุกแค่ด้านบนเนาะ เราต้องกลับกล้วยให้มันทั่วให้สุกทั่วๆกันนะคะ พอหลังจากเรากลับกล้วยทุกชิ้น เราก็จะเอากลับเข้าไปอบต่ออีกหนึ่งรอบจ้ะ ใช้ความร้อนเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าเราลดเวลาลงเหลือแค่ ห้า นาทีค่ะ ห้า นาทีพอนะคะ ไม่งั้นกล้วยเราจะไหม้เกินไป ในระหว่างที่เรารอกล้วยของเราสุกนะคะ เราจะมาเตรียมน้ำกะทิของเราค่ะ น้ำราดกล้วยทับของเรานะ ส่วนผสมของเราก็จะมี หัวกะทิค่ะ เกลือ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็เนยค่ะ วิธีทำอันดับแรกเลย เราจะใช้กะทิสดค่ะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ง่ายๆเลยค่ะพี่น้อง หนึ่งกล่องเรานี่แหละ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม เกลือค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาเนาะ แล้วก็เนยค่ะ เนยอันนี้สาวสกลใช้เนยจืดนะคะ อ่า เราได้ส่วนผสมเททุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เตรียมพร้อมเพื่อที่จะไปเคี่ยวไฟนะคะ เคี่ยวด้วยความร้อน ความร้อนพอดีนะคะ พี่น้องไม่ใช้ไฟแรงนะ เราจะค่อยๆเคี่ยวให้ส่วนผสมทุกอย่างค่อยๆละลาย เนี่ย อย่างเช่นน้ำตาลเนี่ยจะละลายช้านิดนึงค่ะ พอผ่านไปสักประมาณ ห้า นาทีค่ะ น้ำตาลเราเริ่มละลายก็จะออกมาเป็นสีแดงเข้มขึ้นมานะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำตาลเราจะเริ่มหนืดแล้วก็เหนียวได้ที่ หลังจากนั้นเราก็ปิดไฟค่ะ เทน้ำราดของเราใส่ถ้วยเพื่อให้น้ำกะทิแล้วก็น้ำตาลของเราเซตตัวนะคะ ให้มีความหนืดและความเหนียวเพิ่มขึ้น สาวสกลจะบอกว่ามันหอมมากพี่น้อง ทั้งหอมเนย หอมน้ำกะทิ แล้วก็หอมน้ำตาลมะพร้าว โอ้ยเป็นอะไรที่แบบสุดยอดจริงๆ อ่า พอกล้วยของเราสุกและเย็นตัวลงแล้วนะคะ สาวสกลก็ใช้วิธีง่ายๆเลยค่ะ ใช้ตะหลิวเรานี่แหละ บี้ให้กล้วยเราแบนลง หรือว่าทับนั่นแหละค่ะ ทับให้กล้วยเราแบนเนาะ เป็นชิ้นคำๆนี่ออกมาสวยงามมากพี่น้องหน้าตาดีมากเลย แล้วเราก็จัดเรียงราดน้ำกะทิของเราลงไปบนกล้วยทับเลยจ้า ชอบหวานชอบหอมใส่เยอะๆ ใครไม่ชอบหวานก็ใส่นิดนึง ราดพอกรุ้มกริ่มเนาะ แต่ถ้าใครชอบหวานๆมันๆฉ่ำๆก็ราดได้เต็มที่เลยจ้ะ ของเรามีเยอะ เราก็ใส่เยอะพี่น้อง ใส่เยอะก็อร่อยเยอะ ไปกินกันเลยจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวสกลคนบ้านๆอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้สาวสกลพาพี่น้องมากินกล้วยทับจ้ะราดด้วยน้ำเชื่อมเนาะหวานๆแซ่บๆหอมๆเลยวิธีก็ตามที่สาวสกลเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งในคลิปตอนต้นนั่นแหละเนาะมาเด้อจ้ะบัดนี้มากินนำกันโอ้ยพี่น้องกล้วยสาวสกลมันกินบ่ทันน่ะมันสุกพร้อมกันสองเครือก็เลยหาเมนูเนาะนี่เบิ่งหอมอืมมันไม่ได้หน้าตาดีอย่างเดียวนะพี่น้องรสชาติมันก็อร่อยด้วย <laughs> เฮ็ดง่ายๆเลยสาวสกลพยายามหาแบบวิธีที่มันเรียกว่าอย่างหาหาอันที่เฮ็ดแล้วมันเฮ็ดง่ายๆนะให้แบบพี่น้องบ้านเฮากินนำได้แบบเนี้ยบ่ต้องมายากวัตถุดิบแบบหลายอย่างวุ่นวายอืมแซ่บเฮ็ดขายได้เลยนะเนี่ย <laughs> เด็กน้อยมากๆขอแม่ซิมตั้งหลายอันอืมเมนูของหวานกินข้าวแล้วก็กินหวานนะล้างปากเด็กน้อยกินดีนะพี่น้องเพราะว่าดีกว่ากินกล้วยเปล่าๆไงพอเราให้กินกล้วยเปล่าๆนางก็รู้สึกว่ามันกล้วยอะแม่แบบนี้เนาะพอเราเปลี่ยนวิธีเฮ็ดแบบนี้โอ้ยนางกินดีขนาดอืมเนี่ยจิ้มน้ำจิ้มหวานๆเลยหยดเหนียวอร่อยอร่อยมากแต่ก็อย่างว่าแหละกล้วยเรามันก็ไม่ได้มีบ่อยๆใช่ไหม <laughs> เนาะนานๆทีมันจะแบบเกิดให้เฮาแบบนี้นะถ้ามีกะไหนๆเฮามีวัตถุดิบอยู่แล้วมีกล้วยอยู่แล้วแบบนี้เฮาก็เฮ็ดนะพี่น้องนะเป็นกิจกรรมในบ้านเราด้วยก็จะได้แบบพ่อแม่ลูกช่วยกันทำอาหารแบบนี้นะ อืม เฮ็ดจนค่ำพี่น้อง เนาะ จั่งใดกะขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามรับชมสาวสกลเด้อจ้ะ เดี๋ยวรอบหน้าสาวสกลจะพาพี่น้องกินอิหยังรบกวนพี่น้องติดตามสาวสกลแหน่เด้อ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงจ้า มื้อนี้สาวสกลขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า